พันท้ายนรสิงห์ค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะในขณะนี้ท่านได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริม วัฒนธรรมนะคะท่านโกวิท ผกามาศให้เกียรติมาชมด้วยค่ะ วันนี้นับเป็นเกียรติมากๆนะคะทั้งท่านอธิบดีและท่านรองนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมชมกับเราด้วยในครั้งนี้ถือเป็นเกียรติให้กับทีมนักแสดงและทีมคณะผู้จัดงานเป็นอย่างยิ่งนะคะท่านผู้มีเกียรติคะยังไม่จบนะคะสำหรับในชุดของการแสดงของเรานะคะผู้ที่ขับเสภาเสียงหวานไหมคะ คุณสุดารัตน์มานมงคลค่ะ ผู้กำกับการแสดงคุณศิวนาถดอกรักกลางค่ะ ผู้จัดการการแสดงอาจารย์น้ำตาลน้ำเพชรนักร้องพระพิฆเนศทองพระราชทานแม่งานสำหรับวันนี้ค่ะ เชิญค่ะ และส่วนผู้บรรยายดิฉันเองนะคะนางสาวสุปราณีสิงห์อุบลค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะถ้าหากว่าในส่วนของบทละครเราไม่มีต้นตำรับที่ดีแน่นอนค่ะเราก็จะออกมาไม่ดีนะคะ